สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายพามาแกงเปรอะหน่อไม้นะคะ แกงเปรอะหน่อไม้ของยายก็มี เอาหน่อไม้สดๆมาซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ มาหั่นเนี่ย มาฝานเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำยานางค่ะ เอาน้ำยานางมา ใครซื้อมาจากตลาดก็ได้ หรือว่าจะเก็บมาจากที่ไร่เราเองก็เอาน้ำยานางมาคั้นๆ ได้น้ำยานางแล้วก็ได้หน่อไม้มาต้ม แล้วก็ต้มน้ำหนึ่งแล้วก็ให้มันชิมดูมันจืดไม่ขม แล้วก็เอาล้างน้ำดีๆนะคะ แล้วก็คั้นยานางนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ตำพริกแกงค่ะ มีหอมกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะตำตำตำใส่แล้วแต่ใครจะชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะคะ ใส่พริกด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำยานาง แล้วก็เอาหน่อไม้ลง แล้วก็มีข้าวเบือ ข้าวเบือของยายก็คือข้าวเหนียวแช่นะคะ แล้วก็มาโขกโขกใส่กับพริกแกงของเรานะคะ แล้วก็เอาลงมากับน้ำยานาง แล้วก็หน่อไม้ใส่ลงไปแล้วก็คนก่อนนะคะ เริ่มต้นนะคะ คนตอนน้ำยังไม่เดือดนะคะ ใส่ข้าวเบือตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ข้าวเหนียวตำนะคะ แช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็คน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  พอคนเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ใช้ปรุงเครื่องเลยนะคะ ปรุงเครื่อง เครื่องของเราก็มีน้ำปลาร้าน้ำปลานะคะ ไม่ยากค่ะผงนัวแค่นี้เอง แกงอีสานไม่ยาก แล้วก็มีใบนางรัก ใส่ใบนางรักด้วยนะคะ แล้วก็จะยายมีบวบยายก็ใส่บวบนะคะยายใส่ดอกฟักทองด้วยนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่นะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าแกงเปรอะจ้า แกงเปรอะหน่อไม้สดจ้าทุกคน วันนี้ก็จะใส่บาตรนะคะแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคนตี 5นะคะ ยายก็ลุกมาแกงนะคะ แล้วก็หุงข้าววันนี้ไม่มีข้าวเหนียววันนี้ทำข้าวเจ้านะคะ ใส่ดอกฟักทอง ใส่บวบบวบก็หน้าบ้านปลูกเองฟักทองก็ปลูกเองค่ะ ฟักทองอ่อนนะคะ ดอกฟักทองนะคะ แกงไปเรื่อยๆ แล้วก็ชิมรสชาติ ชิมรสชาติอร่อยแล้ว อร่อยถูกปากแล้ว แล้วก็จะมีใบนางรักกับชะอมค่ะ ใส่ตบท้ายนะคะทุกคนแกงแบบนี้ได้เลยจ้าเขาเรียกว่าแกงเปรอะนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าแกงหน่อไม้เฉยๆ แต่ยายเรียกว่าแกงเปรอะเพราะใส่หลายอย่างใส่ดอกฟักทอง ใส่บวบ แล้วก็ยายใส่ผักปังด้วยนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่ฟักทองลูกฟักทองก็ได้นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เป็นขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ นี่ ใส่พริกขี้หนูลูกโดดด้วย แล้วยายจะใส่ใบนางรักกับชะอมที่ยายเตรียมไว้นะคะ แล้วยายจะตักใส่ถุงใส่บาตร